เสียงอ่าน บทความ ทางศีลธรรม และวัฒนธรรม เรื่อง เดินหน้า ผู้ฟังครับ เมื่อพูดถึงเพลงเดินหน้า พระนิพนธ์ในพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ คงจะไม่มีทหารเรือไทยคนใดไม่รู้จักเพลงเดินหน้า นอกจากมีเนื้อหาในทางปลุกใจให้กล้าหาญเด็ดเดี่ยวแล้ว ยังสะท้อนปรัชญาชีวิตที่สำคัญอีกครับท่านผู้ฟัง คือ 1. ให้รู้เท่าทันวิถีโลกธรรม ได้แก่ มีลาภ เสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ สรรเสริญ นินทา สุข และทุกข์ ว่าทุกคนต้องประสบโดยแน่แท้ ไม่ควรยึดมั่น ยามสมหวังก็ไม่ควรหลงใหลลืมตัว ยามผิดหวังก็ดำรงสติตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ดังเช่นที่ทรงนิพนธ์ไว้ว่า วันนี้เคราะห์ดี รุ่งขึ้นพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ดีเคยพบ ชั่วเคยเห็น จนเคยเป็น มีเคยได้ เมื่อรู้เท่าทันอย่างนี้ ย่อมไม่ถูกโลกธรรมครอบงำ 2. ให้กล้าดำเนินชีวิต แม้จะรู้ว่าอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน แต่ถ้าอาศัยพื้นฐานความรู้ ประสบการณ์และความพากเพียร ก็จะสามารถนำพาชีวิตดำเนินไปข้างหน้าได้โดยไม่หวั่นกลัวต่ออุปสรรคใดๆ ดังเช่นที่ทรงนิพนธ์ไว้ว่า อนาคตเราไม่รู้ ถึงไม่รู้ก็ต้องเดินไป จะกลัวไปใหญ่ มันก็ล่วงไปตามเวลา 3. ให้ปลูกจิตสำนึกในเรื่องเกียรติภูมิและศักดิ์ศรี ว่าต้องมีความรัก ความผูกพันต่อสถาบันของตน ตั้งใจทำงานอย่างรับผิดชอบ และเสียสละเพื่อรักษาเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีเอาไว้ ดังเช่นที่ทรงนิพนธ์ไว้ว่า ส่วนตัวเราตาย ไว้ยืน ไว้ยืนแต่ชื่อ ให้โลกทั้งหลายเขาลือ ว่าตัวเราคือทหารเรือไทย ท่านผู้ฟังครับ พระนิพนธ์เพลงเดินหน้า นอกจากจะมีความหมายทางปรัชญาว่า ในยามประสบเคราะห์กรรม หรือทุกข์ภัย ให้ตั้งสติใช้ปัญญานำพาชีวิตดำเนินไปข้างหน้า โดยไม่หวั่นต่ออุปสรรคใดๆ แล้วยังเป็นเสมือนคำกระตุ้นเตือนทหารเรือไทยในฐานะลูกเสด็จเตี่ย ให้ทุกคนเดินหน้า เจริญรอยตามองค์บิดาของทหารเรือไทยอีกด้วย ขอขอบคุณ กองอนุศาสนาจารย์ กรมยุทธศึกษาทหารเรือ พันโทศรีทัศน์ ดาดง